เรามาดูไข่หอยนะคะ อันนี้สายยางน้ำนะ เขาเกาะเต็มไปหมดเลยไข่หอย ไข่หอย เต็มไปหมดเลย นี่เต็มเลยนะคะเนาะ นี่นะคะ FC ไข่หอยเต็มเลยนะคะ เปิดไฟ เปิดแฟลชนะ โอ้ ไข่หอย ไข่หอย เต็มเลย อันนี้ดูใส่เบ็ดตอนไหน ไข่หอย มาไข่เต็มหมดเลย ป๊าดโธ่ ไข่หอย หอยเยอะนะ แต่มันเหนียวอะเนาะ เราลวกนานหรือเปล่า มันเหนียวเนาะ นะคะ เยอะเลย ดูไข่หอยนะคะ FC นี่ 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 มันมีตัวมันนี่ไม่ตาย อันนี้ตายกลัวมาเหยียบใส่เนาะ นี่ค่ะ ไข่หอยเยอะมากเลย ดูสิคะ โอ้ มันมาไข่อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย ธรรมชาติเนาะ ไข่หอยแล้วมันก็จะมีใต้ดินนั่นน่ะ มันก็จะมีข้างล่างเนี่ยค่ะ มันมีข้างล่างบ่อเนี่ย มันขึ้นมาตรงนี้เยอะเลยนะ หอยอะ อุ้ย ปลาด้วยดู ปลา หอยอะเยอะมากเลย แถวนี้แหละ นี่นะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลย เนี่ย เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย ใช่หมดเลย หาถุงมาใส่เลย อร่อยไหม เอาไม่ไหนตก เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย ป๊าดโธ่ นี่ เยอะมากเลย นู่น หาถุงมาใส่เนาะ มาเก็บเนาะ เยอะเลย ดูนั่นก็เต็มเลย เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ก่อน หาถุงมาใส่ก่อนเนาะ หอยเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าอ้วนหรือเปล่านะ นู่นนะคะ ธรรมชาตินะคะเนาะ อุ๊ย ปลา เห็นไหม เห็นปลาไหมนะคะ เห็นปลาออกไหมนะคะ ธรรมชาตินะคะ สวยงาม น้ำ อันนี้บ่อปลานะคะ มีสามบ่อ ข้างบนก็เป็นนานะคะเนาะ เรามาดูปลามันออกไหมนะคะ มาหาถุงใส่หอยนะคะ หาถุงใส่หอยกันเนาะ เนี่ยเยอะอะ หาถุงใส่ก่อน เยอะเลย มันเยอะ วันนั้นเอาผักแว่นมาปลูกนี่ไม่รู้ว่านี่หรือเปล่า ไข่เยอะ แต่มันใส่นา นาเขาก็อันนี้นะ เอาวันนั้นเอาลงไหนตรงไหน ผักแว่นโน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 ่น นานี่เขาก็ อันนี้มันอยู่ นานี่มันกินข้าวนะ เอาใส่ตะกร้านี่ดีกว่า เดี๋ยวเก็บใส่นี่ดีกว่า เก็บใส่นี่ไปก่อน <laughs> ไม่ต้องได้ไปหาไกลนะคะ บ่อเรา หอยจูบก็มีนะ หอยจูบก็มี โอ๊ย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  ลงไปก่อนนะคะ มันอยู่ที่น้ำไหล มันเยอะนะ FC นี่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 มงลงมงลงนี่นี่นี่ เก็บหอยเอานี่อีกนะคะมีหลายลูกเรามาเก็บหอยกันนะโอ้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  ก้อยหอยเลย ก้อยหอยเลยค่ะ ก้อยหอยเลย ใส่ตำมะละกอนะแต่ไม่มีเวลาตำไม่ค่อยตำ ตำกินคนเดียวอะเนาะ นี่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หอยตรงนี้นี่ไงหอย เอานี่ไง มีตรงนี้มีอยู่นี่ นี่อีกก็มี นี่อีกก็มี นะคะ นี่ค่ะอ้าวมีหลายตัวมากเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ FC เต็มไปหมดเลย ว้ายทุก อ้าวอยู่ข้างในก็เยอะเลย หอยเยอะมาก ใช่หมดเลย วันนั้นเห็นลูกสะใภ้เอามาจากบ้านแม่ยาย หอยนา เยอะมากเลย มีอีก นี่ของเล่นหลานเลย หล่นมานี่เลยของเล่นหลานอ้าวหลอดไฟ มีไปแล้ว ในนู่นก็เยอะเลยนะ นู่นนะคะ ข้างในนะคะ เอ้า มีไหนวะ ข้างในนู่น <laughs> ดูได้เลย เยอะเลยนะ เยอะเลยนะคะ ปลาออก ปลาออกนะคะ ดูปลา ดูปลานะคะ นี่นะคะ หน่อก็มีที่นี่ สวนก็มีที่นี่นะคะ ปลาก็มีที่นี่นะคะ FC นะคะ พามาดูนะคะ ธรรมชาตินะคะ นี่ ท้องไร่ท้องนานะคะ เสียงนกเสียงหนูนากำลังดำนะคะ หอยก็ได้เยอะนะคะ เยอะแล้วนะ พอแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะ มันไม่เยอะอยู่ ถ้าเรามีเวลาเก็บมันนะคะ นี่นะ อันนี้เก็บแป๊บเดียวเนี่ย โอ้ย ว่าจะไปดูหน่ออยู่มืดแล้วค่ะเนี่ย มามืดนะคะเนาะ โอ้ย ไข่เต็มเลย มามืดนะคะ ก็ โอ้ย ปลาก็เยอะ ปล่อยปลามันก็ไปนะ ลูกปล่อยปลาช่อนปลาอะไรเยอะนะ นะคะ อุ้ย ดูออกละ ปลาออก ฮะ อันนี้ขังปลาอะไรไว้นี่ เหมือนมีกระจังขังอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนเด้อ นะคะ เดี๋ยวไปยกดูก่อนว่ามีอะไร นู่นนะคะ นะคะ นี่หอย หอย หอยนะคะ นี่หอย หอย หอย หอยเยอะเลย นู่นนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจนะคะ ดูคลิปให้ด้วย